การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบตอนไหนมีประสิทธิภาพสูงสุด เวลาที่ดีที่สุดในการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเพื่อผลลัพธ์สูงสุด การเลือกเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการดูดซึมของพืชโดยตรง โดยทั่วไปแล้วช่วงเช้าตรู่หรือประมาณ หกถึงเก้า นาฬิกาถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ เหตุผลที่ควรฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในช่วงเช้า ปากใบเปิดกว้าง ในช่วงเช้าอากาศยังไม่ร้อนจัดทำให้ปากใบของพืชเปิดกว้างที่สุดพืชสามารถดูดซึมสารอาหารจากปุ๋ยได้อย่างเต็มที่และรวดเร็ว ความชื้นในอากาศสูง ช่วยให้ปุ๋ยเกาะติดกับใบพืชได้นานขึ้นและลดการระเหยของสารอาหาร หลีกเลี่ยงแสงแดดจัด การฉีดพ่นในช่วงเช้าจะช่วยลดการระเหยของน้ำและสารอาหารที่เกิดจากแสงแดดค่ะ การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในช่วงเช้าตรู่เป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วในการให้ธาตุอาหารเสริมแก่พืชช่วยให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงและให้ผลผลิตที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามการดูแลรักษาพืชอย่างต่อเนื่องรวมถึงการใส่ปุ๋ยทางดินก็มีความสำคัญเช่นกันค่ะ